คือตอนนี้เนี่ยเขามีนวัตกรรมตัวหนึ่งออกมานะคะคุณผู้ชมคือเซรั่มเกลือหิมาลายันหรือที่เรารู้จักกันเกลือสีชมพูค่ะ
ผู้พัฒนาครับนำเอาเกลือหิมาลายันนี้มาสกัดด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับซึ่งมีงานวิจัยผลของเซรั่มตัวนี้เนี่ยออกมาว่าสามารถที่จะช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำผดผื่นได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับซึ่งกว่าที่จะได้เกลือที่มีคุณสมบัติดีๆแบบนี้เนี่ยบอกได้เลยนะมันจะต้องผ่านกรรมวิธีมากมายจนกลายเป็นสิ่งที่เราจับต้องได้จริงโดยเฉพาะกว่าที่จะมาถึงเนี่ยตรงจุดนี้เนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าเขาต้องผ่านการระเหยนะครับของน้ำทะเลถึง
อืม
สองร้อยห้าสิบ ล้านปี
โอ้โห
ไม่ได้ฟังผิดนะเขาต้องผ่านการระเหยของน้ำทะเลกว่า
อ่า
สองร้อยห้าสิบ ล้านปี และความพิเศษนี้เองเนี่ยจึงทำให้หลังจากที่นำมาสกัดแล้วและนำมาใช้แล้วเนี่ยจึงสามารถช่วยลดปัญหาที่เกิดขึ้นบนผิวหน้าของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิวฝ้ากระจุดด่างดำและผดผื่นได้นั่นเองครับที่สำคัญคืองานวิจัยครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นความสำเร็จครั้งแรกของประเทศไทยด้วยครับ